จ้าสวัสดีจ้าวันนี้ยายพาจะพาพี่น้องมาซอยมดแดงด้วยจ้า วันนี้หากินของสูงไข่ใหญ่เลยจ้าพี่น้อง เดี๋ยวใครพี่น้องเห็นเทเด้ตอนมันไหลลง เด้อพี่น้องมาช่วยยายพาซอยมดแดงเด้อ ค่อยดูอีตอนที่ เอาลงเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ยกำลังไหลเลย อืมหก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  เบียงเบียงมาสิตัวออก เบียงหางไปทางนู้น เบียงหาง ไม่เล่าเออ นั่นแหละเออเออเออ อือ โอ้ สวยๆเลยพี่น้อง นี่ เป็นลูกเลยนี่ ถ้าใหญ่ เนาะ น้ำก็เค็นดิ ได้พกน้ำมาไหม
กูน่ะไปเทออก พอเทออกแล้วมันเห็น
อืม ยังไง ยังไงเลยถูกเลยอ่ะ
โอ้ ไม่ตรงนี้
ไม่ไหน เอ้าก็ติไปซอยนู่น ก็นี้ก็ตรงนี้ก็ซอยแล้วก็มาเทนี่ก็ได้ อืมตรงนู้นก็ไข่ใหญ่ๆกัน
นี่ก็ก้นต้นไอ้นี่นะ
ต้นหน่วยด่าง เครือด่างไง
อืม ไอ้ต้นไอ้ มันตะกูนมันเคยขายกิน
เอาน้ำมาใส่วะ เคน เคนแล้วเด้ ถ้าไม่ได้นะเอ็งต้องเอาน้ำเทใส่เอ้เทออก
กูเทออกตอนไหนอยู่นู่น
น้ำกินน้ำอะไรนี่
น้ำกินเดี๋ยว กินก่อนอ่ะ
เห็นน้ำก็
อืมเชื่อว่ามันต้องเอา หายยัง
กำลัง เอามาจับเอาสิ เออใหญ่กว่า ได้ที่เราขีดก็เอาเนาะ
อืม
ไปนู่นก็ขีด ไปที่
เดี๋ยวก่อนหกหนึ่ง นี่นะของนั่ง
ไหน
ในนะ
เออก็เดี๋ยวก่อนนู่นน่ะพวงอันนู้นน่ะ
เอาเอานี้
มันขึ้นบนหมดเลยเด้
ก็พอสวยอืม
เขาซอยบ่อยนะ
ให้ไปถอยไปสวยข้างในแล้ว
ถ่ายเอาดากคนก็ได้
ไปทางนี้ โอ้ย
ต้องใส่น้ำอีกเลย
เออเด็กตะคอง
ห้องไหน
ข้างหน้า อันนี้กระท่อมอร่อยอืม
กระท่อมใครนะ
อร่อย ข้างหน้า แต่ว่า ส่วนมากไม่ค่อยมีใครซอยดอกยังไม่มีใครรู้ดอก ไปมาลัยผู้ซอยแต่ก่อนเขาตกตีไป
กระท่อมเอาหน่อยไหนปะ
ผมอีหินถกนั่นแหละหมู่บ้าน ใกล้ฟังไอ้สะนั่นแหละทุนประธานน่ะนะ
อืม
อืม ในป่าไอ้ป่าพวง ไข่ดี
เทปนี้เองไม่น่ากลัว
น่ากลัวเราอยู่แต่ก็กระท่อมพวง
ตีเทปฟังนู่นเองหญิงเข้าไปก็จักว่า เธอข้ามทางไปก็เจอ
เฮ้ยไปไหนโทรกูไปที่
ข้ามทางไปฝั่งนู่นนะ
ไหนเขาว่าจะไปไหน
โดนโจรเนี่ย
ลงโจรเราข้ามทางไปไหน
ข้ามทางมาฝั่งนี่แหละ ฝั่งวัดนี่นะ
อุ้ยไปจน
พอไปถึงในป่าจริงๆมันมีข้ามทางเด้
มีกูก็ไป
มันมีทางดักไว้ ทางดักไว้แล้วเขาก็จะเอาผาผูกไว้
ภูเขาไปจน ไปไปแล้วก็เดินทะลุไปนู่นน่ะถึงบน
ภูเขา
ทางที่ไปหนองยาง ไปกระท่อมทางกระท่อมเขาเลยกระท่อมเขาไปอีกเลยกระท่อมก็มะม่วงที่มีก็ทางไปอีก ไปนู่นน่ะทางที่จะไปหนองยางนู่นน่ะ
จะถ่อมก็ก็ม่วงอะไรวะ แต่พุ่นน่ะ
โอ้ยทางกระท่อมตะพ่นกูก็เข้าไปเขาเดินไปทางตะโอก พวกหมู่บ้านน้องยางเขาก็เขามาแต่น่ะ เขาก็หากันน่ะ แต่ไปน่ะไม่ค่อยได้ดอกน้องยางเขา
อืม
เออ ทางกระท่อมตะพ่นน่ะนะกูไปเมื่อ แต่ว่าไม่ค่อยมี บ้านน้องยางเขาเขา
ไอ้พ่อก็เทศแม่ใหญ่ได้ สรุปแล้วก็เต็ดเอาแต่ใหญ่คือเก่าเลย
ก็เอาแต่ใหญ่ตัว กูก็เลย ไม่มีคลิปโอ้ มันน่าเกลียด
อืมไม่เป็นไรหรอก พอมันถึงไอ้นี่แล้วมันก็นั่นที
ที่ไหน
พอถึงก้นแล้วมันก็ไม่มีแม่ลงเลย ก็แม่นั่นติด มันลงแต่ที่เหล็กนี่เลย ให้มันเปรี้ยวเบิ่งก็ได้ดอกเว้ย
โอ้ยมาทางนอกเลย
เอาแค่นี้ก็ติดเลยเสร็จอะ
ทึบมา ที่รักกูเคาะ ไข่มันยังไม่เต็มที่ ไม่
แต่ ไอ้ แม่จืดน่ะมันไม่ได้ทำอย่างนี้ดิ มันเอาน้ำใส่แล้วมันก็ซองเอา
สงเอาค่อยๆนี่นะ
อืมมันลอยขึ้นไง
อะไรลง
ไอ้นี่
แม่ดำนะ
อืมมันไข่นี่ ไข่มันลอยขึ้น
แล้วมันมันจะเร็ว
โอ้โหมันทำให้แป๊บเดียวเตะจักมัน
แต่ว่า อันนี้มันผลไข่แม่หน่อยหลาแม่นี่หลายท่า ทำยาก แต่ถ้ามันไม่ นี่ไข่กับแม่เด็กนะ แป๊บเดียวก็เห็น เนี่ย
อืม
มันเป็นขี้โคลนเลยเลย ก็น่ะ
กูว่าคนนี่จะได้ไอ้ ขึ้นก้อนหินล่มน่ะ
ไข่มันยังไม่เต็มที่ เห็นไหม กล่องอันนี้ไม่สวยเลย